สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ทีมสุภโชคครับสุดแกร่งคอนซะไร้พ่ายสี่เกมรวด ทีมฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับที่มีเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับนักเตะทีมชาติไทยเป็นหนึ่งในสมาชิก ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงในช่วงปรีซีซั่นที่เกาะโอกินาวาโดยผลงานสี่เกมอุ่นเครื่องนั้นล่าสุดยังคงไร้พ่ายอย่างต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของไดกิอิวามาสะ โดยผลการแข่งขันปรีซีซั่นของซัปโปโรมีดังนี้ ชนะ เอฟ ซี ซีโรโอเรลทีมระดับลีกประจำจังหวัด สิบเอ็ด ประตูต่อศูนย์เสมอโซชิงิเอสซีทีมจากศึกเจลีกสอง หนึ่งหนึ่ง ชนะวิวเรนนางาซากิ ทีมจากเจลีกสอง สองประตูต่อหนึ่งเสมอกับกัมบะโอซาก้าทีมจากเจลีกหนึ่ง สองประตูต่อสองฟอร์มการเล่นอันแข็งแกร่งนี้ของทีมในช่วงปรีซีซั่นก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะฮะสำหรับการแข่งขันเจลีกสองฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงจับตานะครับเจ้าเช็คสุภโชคสารชาติจะสามารถสร้างผลงานอันโดดเด่นเพื่อช่วยทีมในซีซั่นใหม่เพื่อลุ้นจารึกประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์เจลีกสองได้หรือไม่และพาทีมเลื่อนชั้นนะครับถ้าพาทีมเลื่อนชั้นได้นะครับรับรองนะครับ ก็ได้รับความรักจากแฟนๆอย่างล้นหลามแน่นอนนะครับรักสุภโชคสุดๆไปเลย สนใจเชียร์ทีมชาติไทยชุดบูล็อกนะครับพบทีมชาติกาตาร์ เตรียมลุยศึกฟุตบอลยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายนะครับที่สหรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปีนะครับจะลงสนามอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติกาตาร์ชุด ยู ยี่สิบ ปีในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ส่วนเวลาการแข่งขันจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ท่านี้ทัพช้างศึกชุดบูล็อกอยู่ในกลุ่มดีร่วมสายกับญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซีเรียทีมชาติไทยจะประเดิมนัดแรกพบกับทีมชาติญี่ปุ่นณเซินเจิ้นยูทฟุตบอลเทรนนิ่งเบสพิทหนึ่งในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้โดยจะเอาสี่ชาติสี่ตัวแทนจากทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตบอล ยู ยี่สิบ ปีชิงแชมป์โลก สองพันห้า หรือฟีฟ่า ยู ยี่สิบ ปีเวิลด์คัพ สองพันห้า ที่ประเทศชิลีต่อไปนะครับ ด่วนเสด็จเจเด็ดมีลาภนะครับเผยเบื้องหลังดิวแข้งทีมพรีเมียร์ลีกจะพาไทยไปบอลโลก เสด็จเจเด็ดมีลาภเผยดิวสองยอดแข้งเยาวชนทีมพรีเมียร์ลีก สำเร็จได้เพราะมาดามแป้งติดต่อและดำเนินการให้ทุกอย่างรวมถึงการบินเก็บตัวที่กาตาร์ ลั่นจะตอบแทนพาทีมไทยไปบอลโลกให้ได้ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะทำการประชุมแผนเตรียมทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีเป็นที่ลงเลยแล้วทั้งกับอนุรักษ์นาคาใสผู้จัดการทีมและเจเด็ดมีลาภหัวหน้าผู้ฝึกสอน ยืนยันให้การสนับสนุนเต็มที่เพื่อให้ทีมมีความพร้อมมากที่สุดก่อนลุยสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในวันที่ สาม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ ทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบ ปีเตรียมเข้าแคมป์ฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ก่อนเดินทางไปเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์เป็นระยะเวลา สิบ วัน พร้อมทั้งอยู่ในช่วงระหว่างการติดต่อหาทีมอุ่นเครื่อง ทั้งช่วงที่อยู่กาตาร์และช่วงที่เดินทางเข้าประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อจำลองการแข่งขันจริง รวมถึงการปรับตัวกับสภาพแวดล้อม สภาพอากาศและระบบการหายใจ โดยเฉพาะเมืองที่แข่งขันที่อยู่เหนือกว่าระดับน้ำทะเลถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เมตร เสด็จจเด็ดมีลาภนะครับกุนซือทีมชาติไทยอยู่ สิบเจ็ด ปีกล่าวว่าต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย นั่นก็คือมาดามแป้งนวลธรรมล่ำซำที่ติดต่อให้ทุกอย่างครับ ลำพังมีทีมงานสตาฟโค้ชคงไม่มี power มากพอที่จะทำแบบนั้นครับทั้งเรื่องนักเตะลูกครึ่งจากต่างประเทศและแคมป์เก็บตัวที่ประเทศกาตาร์อย่างเคสลูกครึ่งก็เป็นสิ่งที่ท่านนายกพยายามหามาตลอดตั้งแต่ก่อนหน้านี้ในฐานะผู้จัดการทีมชาติไทย รวมถึงล่าสุดนะครับซิวาแม็กแซดจากแมนยูและไคส์ลอจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ท่านเห็นว่าน่าสนใจและเป็นคนติดต่อโดยตรงไปเองด้วยตนเองแน่นอนว่าในเมื่อท่านนายกและสมาคม สนับสนุนแผนการเตรียมทุกๆอย่างอย่างเต็มที่ผมในฐานะเฮดโค้ชจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมชาติไทยของเราไปฟุตบอลโลกให้ได้ครับ ด่วนญี่ปุ่นร้องไทยช่วยแต่งเพลงยกสุภโชคแข้งแห่งความหวัง สุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกทีมชาติไทยกลายเป็นนักเตะแห่งความหวังของทีมญี่ปุ่นคอนซาโดเลซัปโปโรไปเสียแล้วเมื่อแฟนบอลญี่ปุ่นของทีมซัปโปโรยกให้สุภโชคเป็นแข้งความหวังของทีมคีแมนช่วยทีมลุ้นแชมป์และเลื่อนชั้นขึ้นสู่ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นอีกครั้งซึ่งล่าสุดนะครับช่อง YouTube Channel ที่มีชื่อว่าซัปโปโรโค Channel ซึ่งเป็น ช่อง YouTube ของคนญี่ปุ่นได้ปล่อยเพลงสุดพิเศษเพื่อแต่งขึ้นมาเพื่อให้กับสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเราโดยเฉพาะ โดยเพลงกล่าวนะครับมีชื่อว่าสุภโชคซุปเปอร์สตาร์ฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรโดยเนื้อหาของเพลงสะท้อนถึงความสามารถและศักยภาพของแนวรุกทีมชาติไทยที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลทั้งไทยและญี่ปุ่น หนึ่งในท่อนที่สำคัญมีใจความระบุว่าสุภโชคสารชาติผู้เปี่ยมพลังฝีเท้าเหนือชั้นทะยานไปข้างหน้าสีแดงและดำส่องแสงบนสนามเสียงเชียร์จากไทยและญี่ปุ่นรวมเป็นหนึ่งเดียว สุภโชคซุปเปอร์สตาร์นำพาความหวังสู่คอนเซซัปโรสู้ไปข้างหน้าด้วยหัวใจมั่นคงเสียงเชียร์ดังกึกก้องสนามฮอกไกโด ทั้งนี้นะครับสุภโชคสารชาติแนวรุกทีมชาติไทยของเราเตรียมนำทีมลงสนามประเดิมเกมแรกในศึกเจลีกญี่ปุ่นบุกเยือนถิ่นโออิตะทินเลตะในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้นอกจากคอนเซซัปโปโรจะวางเป้าหมายเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นภายในหนึ่งปีอีกครั้งแต่พวกเขายังมีเป้าหมายในการสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เจลีกสองอีกด้วยเรามาลุ้นกันนะครับว่าสุภโชคสารชาติจะจารึกประวัติศาสตร์นักเตะไทยคนแรกคว้าแชมป์เจลีกสองไปด้วยกันนะครับ ก็แน่นอนนะครับได้ใจ แฟนบอลฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรจริงๆนะฮะสุภโชคนี่ไม่เคยทิ้งทีมนะครับท่านผู้ชมล่วงตกชั้นไปด้วยไม่ใช่ว่าแกขายไม่ออกนะครับมีทีมสนใจอยากจะซื้อแกนะครับแต่แกไม่ไปนะฮะอันนี้ได้ใจสุดๆนะครับขอสู้ต่อเพื่อซัปโปโรเลื่อนชั้นนะครับอย่างนี้นะฮะโอ้โหแฟนๆญี่ปุ่นรักกันตายเลยทีเดียวนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับสุภโชคของเราด้วยนะครับนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามสิบมกราคมนะครับ